สบายดีจ้าทุกคนมาพบก,กันหนาอีกแล้ววันนี้นเขากลับไปเฮ็ดงานจ้าไปเฮ็ดงานคือเก่าเสาร์อาทิตย์ก็บ,บ่ไ,ได้หยุดไ่ได้พักเด้อเรต้องไปคือเก่า <c oughs> ทักทายสบายดีจ้าทุกคนมาพบก,กันหนาอีกแล้วทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อนน,นีั่งกลับมาเฮ็ดงานทุกคนเสาร์อาทิตย์ก็บ,บ่ได้หยุดเด้อ พอนางจะถ่ายบรรยากาศแคมป์ทางมื้อนนี้ลมเย็นเย็นฟ้าตั้งเสียงรถเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแคมป์ทางให้เบิ่งเงี้เห็ เนี่ผมอ,ออกดอ,อกแล้วออกดอ,อกทุกเมือ่อออกดอ,อกทุกวันพอดีเลยพอดีรอยกระทรงต้นไม้ยื่นี่ดอกไม้ยี่นี่พอดีรอยกระทรงเดี๋ยวรอยกระทรงหน้าจะมาลอยเก็บเปา <c oughs> ในนี้กระโดดเอยียงบบงูทุกคนงามอยู่เดอ้อเห็นว่ากะนี่ อยู่ฟ้าค้างฟังนั้นมึงว่าดอกนี่อย่างสีเหลืองทางนั้นก็มีดอกกล้วยไม้คือกันทุกคนมาแล้วถ่ายบรรยากาศเตรมทางเสียงนางวบาค่อยดีเป็นวาดบ้สบายเจ็บพอมาหลายนี่สลัง ตอนนี้เขาก็ะเฮตงานแล้วเรียบร้อยเลยเขาจะลงไปกินขา้าวจ้าก่อนจะลงไปกินขา้าวเขาก็จะมาแวะลิ่นน้หลานก่อนอันนี้น้องไข่มุกนี่กําลังยางต่ะแตะต่ะแตะต่ะแตะเพิ่นกําลังฮัดย่างน่ะยิ้มซ้ายยิ้มขวาเดี๋ยวสักพักกล็ล้มอ่ะเห็นบ่ล้มจนได้อืมล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่กาลังฮัดย่าง นย่างต่อแตะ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 ไข่มุกเอ้ยไข่มุกนั้นลมอีกและวฮึสักไปเดี๋ยวคนจะชิแนมกองในแบบนี้ มันชูไปนนั้นมันต่างใ <c oughs> ไไส่ถุงมอนะเดี๋ยวคลุกตำมือก้ไวใส่กระเพาเไว้เป็นเซเว่นแบบนี้

เอาพ่อใหญ่นี่ใส่บังส่เลยเถิดย่าตัดภาพมาต่อเลิกงานตอนนี้กำลังมาห้องยาจ้ายาพ่อใหญมาเอาแกงลงไหม ก็เลยมาเอาแกงทำไมไปไว้กินมืออื่นเ้าตอนเหตุงานอันนี้ก็จะเป็นมองอีกซอยหนึ่งที่ยาพื่นอยู่ Boa <laughs> เมื่อก่อนแล้วแบบนี้เออเนมเมื่อก่อนเมื่อก่อน,นได้มาแล้วเขาก็จะกลับห้องไปเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย